สวัสดีครับ ผู้บริหารคณะศึกษาศาสตร์ทั้งอดีตและปัจจุบัน คณาจารย์ทั้งอดีตและปัจจุบัน ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคณะศึกษาศาสตร์ ที่เคารพรักทุกท่าน ผมได้ทราบว่า คณะศึกษาศาสตร์ จะจัดงานคืนสู่เหย้า ในวาระครบรอบ 55 ปี ขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคมศกนี้ จึงมีความประสงค์ที่จะให้ทุกท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มาร่วม สังสรรค์ ในวาระคืนสู่เหย้า ศิษย์ เก่าเนี่ยเป็นผู้ที่มี ชีวิตใช้ชีวิตอยู่ที่ คณะศึกษาศาสตร์เนี่ย เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตของท่าน เมื่อท่านจบไปแล้วนะคณะศึกษาศาสตร์เราก็พัฒนาไปตามลำดับขณะนี้มีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่อง บางท่านอาจจะเคยมาในการ สังสรรค์ งาน ศิษย์เก่าหรือว่างานครบรอบต่างๆบ้างแล้วนะครับแต่บางท่านยังไม่เคยมาก็ ขอเชิญชวนทั้งท่านที่มาแล้วยังไม่เคยมานะครับ ควรจะมาร่วมงานในครั้งนี้อย่างทั่วถึงกันนะครับ